มาถึงแล้วนะคะภูเขา Moustiers นะคะเดี๋ยวไปชมกันนะคะลมแรง ระหว่างที่ลูกรอทาน โอ้โหวันนี้ลมนะคะ ลมต้านทานไม่ไหวแล้วค่ะดูลม มันคืออะไรคะเนี่ยลมแรงมาก ดูพายุลม มันเพิ่งจะมานะคะเมื่อกี้พัด ลมแรงจริงค่ะ จะไม่ถ่ายนานเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่ภูเขามันไม่ค่อยดี นี่มาดูลากัสกันก่อน <laughs> มีลากัสลาเวนเดอร์ด้วยเห็นไหมคะ สีม่วงๆนั่นคือลาเวนเดอร์ อย่างที่ทานไปแล้วลูกชายทานไปแล้วนะคะ <laughs> ไปที่ลูกไป เวียงอันนี้ลูก เอาสัก10 นาทีพอเนาะจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอด้วย ไปลูกไป พัดโอ้ยพายุ โอ้ยพัด <laughs> มันพัดฟิวครับ ไปลูกไปลูกชายอะไร สวยงามนะคะ ปึ๊บ ค่อยๆกินให้หมดนะครับหมดไหมครับ ลากัสหมดไหมครับ โอ้โหผมปงผมปิวหัวกระจายนะคะ นี่เป็นภูเขาที่สวยนะคะ ขึ้นชื่อมากถ้ามาเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ต้องมาที่นี่นะคะ สวยงามมากมาทุกๆปีปีที่แล้วไม่ได้มา นั่งจะนั่งทานเหรอลูก อ่าน ดอนอุ๋ยมองเช่อันพิจิพื้ เนี่ยสกิท เนี่ยกอมซ่าแล้ว ลา กอมซ่า ปีที่แล้ว ต้องหลบก่อนเดี๋ยว ไถลงพื้น ไปเข้ามุมตึกลูก ลม ต้านทานแรงลม ลมจะแรงไปไหน เอาเข้า10 นาทีนะคะเดี๋ยวจะเก็บวิดีโอเก็บ ภาพ ที่ระลึก ลูกชายกินไอศครีมอยู่ ทูอาท้องผัวมองเชอีซี่เหรอเชออะไรพันธุ์พื้นมาปะเดี๋ยวเชอเวียงอาทอง ไป ดูมุมนี้ก่อน ลูกชายนั่งจอดกินไอศครีมนะคะ นะ วันนี้ลมมันแรงมากเลยเพื่อนๆ พาไปดูจุดที่สวยที่สุดนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย แต่ว่ามันจะมีน้ำตก นั่น จับโทรศัพท์แน่นๆไว้เดี๋ยวปลิว โอ้ย วันนี้ชัดเจอแล้วนะคะ สวยมาก Moustiers นะคะ โรแมนติกนะคะ อันนี้กลัวตกจับกล้องแน่นๆ เดี๋ยวมันปลิว ฝนจะตกลมจะมาเนี่ยลมก็แรง แรงไปไหนดูเพื่อนๆ มันจะพัดปลิวแล้วนี่ เมื่อกี้พัด <laughs> ร่มที่กลางในร้านไอศครีมกระเด็นกระดอน สวยงามนะคะ น้ำตกธรรมชาติมาจากภูเขานะคะ โอ๊ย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 น้ำอะไรกระเด็น อ๋อ น้ำนี้เอง รีบไลฟ์ก่อน เพราะเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตมันไลฟ์ไม่ได้ วิดีโอไลฟ์ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตหมุนติ้วเลย เดี๋ยวสักพัก คงจะตัดอีกนะคะ พามาชมวิวก่อน เป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลา 13:30 น.ติ้งตอง บนแถวนี้แหละ เพราะว่ารอลูกชายกินไอศครีมยังไม่เสร็จ ลมวันนี้แรงอะค่ะ โอ้ย ลมแรงมาก จับกล้องแน่นไว้ ยกขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติดคนมาเดี๋ยวให้สั่งลบอีก <laughs> เดี๋ยวไปวนรอบนู้น ขอยกกล้องวิดีโอขึ้นหน่อยนะคะ ติดหน้าคน เราต้องระมัดระวัง ก็จะวนหนึ่งรอบก่อน ยังเดินไม่ทั่ว วนมาลูกชายก็ยังทานไม่เสร็จ นั่งอยู่นู่นยังนั่งทานไอศครีมอยู่ โอเค ยังไม่เสร็จ หมุนกลับมา นักท่องเที่ยวจะเยอะนิดนึง พาไปวนร้านตรงนี้นิดนึง ขาย ร้านขายลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ สวยงามเป็นร้านขายเลยนะคะ อ้าวพี่จอยสวัสดีค่ะเนี่ยหนูยกกล้องสวยไหม วันนี้มาทุ่งลาเวนเดอร์แต่ถ่ายไปกลัวติดหน้าคนต้องถ่ายลงก่อนนะมันติดหน้าคนครั้งที่แล้วสั่งลบ เจ๊สั่งลบ <laughs> ถ่ายลงก่อน เฮ้ย เดี๋ยวหนูจะออกก็ละอะไรเพราะหนูจะถ่ายคลิปวิดีโอไปลง Facebook ค่ะ หนูมาไลฟ์ ก่อนแป๊บหนึ่ง กลับมาเอาน้องอองก็ยังทานไม่เสร็จ <laughs> สวยใช่ไหมคะ ทุ่งลาเวนเดอร์ไปชมมาแล้วนะคะตอนเช้า หมดไหมครับลูก ลูกชายหมดไหม พี่นี่ อ๋ออันไปที่ปื้อเดี๋ยวแม่ฮะ ได้เดี๋ยวไปกับแม่ลูกหนูมองให้เสร็จก่อนเดี๋ยวแม่ไปนี่อีกอื่นฟัวเดี๋ยวแม่เวียง deux minutes เดี๋ยวพาพี่จอยไปชมน้ำตกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะออกจากไลฟ์ค่ะพี่จอย น้ำตกสวย มาทุกปีอ่ะพี่จอยเห็นหนูใส่ชุดยัง ดาดาดา <laughs> ขอเต้น ชุดของเพื่อนที่ส่งมาจาก ลักเซมเบิร์กอะวันเกิดจำได้ไหมคะที่หนูใส่โชว์ของขวัญวันเกิดจากเพื่อน นี่น้ำตก ภูเขา อันนี้คนละที่กันนะคะที่ไปรอบที่แล้วเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นน้ำตก วาลองเซลนะคะมันติดกันก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ก็จะมาที่ภูเขามันเป็นเมือง ที่มี กา เขาเรียกว่าอะไร appartement พวกบ้านสร้างแล้วก็เขาก็เปิดเป็นร้านนั่นแหละแต่มันจะเป็น สร้างแบบสไตล์เนี่ยตึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดร้านขายของค่ะขายอาหาร souvenir ของที่ระลึก นักท่องเที่ยวก็ชมวิวไปสวยๆกินอาหารไปแล้วก็ชมน้ำตก ซื้อของกลับบ้านประมาณนั้น เดี๋ยวจะไปวนถ่ายรูป โอเคพี่จอยขอบคุณนะคะ กี่นาทีแล้วว่ะ10 นาที9เดี๋ยวหนูจะออกไลฟ์ไปเก็บภาพ เดี๋ยวพี่จอยกลับไปดู อยากดู <laughs> ถ่ายมาทั้งไลฟ์ทั้งคลิปวิดีโอเลย ไลฟ์นี่คือ ได้ยาวหน่อยคลิปวิดีโอถ่ายไม่ยาวค่ะขี้เกียจเมมเต็ม อ่ะ แล้ว พี่นี้ ลูกชายไปนู่นละน้องออง สวยงามค่ะ หนูก็มาของหนูทุกปี ถ้าถามว่าเบื่อไหม มันสวยเนาะดูดิเมือง เมืองมันสวย โอ้ย <laughs> น้องออกไปนู่นละ โอเค พี่จอยหนูออกไลน์แล้วนะคะ นี่ พาไปดูไอศครีมเนี่ยต่อแถวกัน อร่อยมาก 2.50 ยูโร bye bye พี่จอยไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ